รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียดอยากพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
สนับสนุนโดยสินเชื่อเคหะธนาคารออมสิน บริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
ไหนจดหมายก็ว่าไงอ่านซิ
สวัสดีค่ะ คุณเด๋อดอกสะเดาดิฉันติดตามคุณเด๋อมาตลอดเวลา
จ้า
คุณเด๋อเป็นคนน่ารักมาก
ใครๆก็ว่า
ถึงตัวเตี้ย
อ้าว
แต่ก็มีความสุขที่ครั้งที่ได้อยู่กับคุณเด๋อ
เออพูดเหมือนรู้ใจ
เราไม่ได้เจอกันมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ
โอ้คงนานแล้วเนี่ยรายแรก
แต่อยากจะบอกคุณเด๋อว่าอ้อยก็ยังมีชีวิตอยู่
โอ้โอ้ย
นะอ้อยอยากจะบอกคุณเด๋อจริงๆ
มีอะไรข่าวดีมาบอก
ตอนนี้อ้อยเลิกหมากแล้วนะคะ
นี่บอก บอกอีอ้อยไปเรื่อย
ๆเดี๋ยวกรุณาอ่านต่อตรงขอบ
เฮ้ย มาฉันอ่านเอง เป็นไปได้ยังไง เออช่วยอ่านว่ากูอ่านไม่ออก
โอ้
อะไรอะ
มีอะไรเล่นแน่แน่
อะไรเอาเอาอะไรอะจดหมายมันคงว่าเลยเหรอ
เสียใจเรื่องอะไรเนี่ย
กูอ่านหนังสือหัวทิ่มนี่วะ
ถูกแล้ว
ถ้าอยากได้ตัวเจน และพ่อแม่ลิงของแกคืน ให้ทาซานไปเจอกันที่ ทุ่งสวรรณา
เจ้าทาซาน
ทำไงอะทำไง
เดี๋ยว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 ก่อนนี่มานั่งยังไม่ทันไรจะต้องกลับไปอีกแล้วเนี่ยฮะ
ไม่ และตุ้งและตุ้งสวรรค์หน้าอยู่ที่ไหนไม่รู้รู้แต่ตุ้งทานตะวัน
นี่ไงไอ้เนี่ยตรงบางกะปิไง
นั่นมันนั่นไม่ใช่ไหนแล้ว
ตะวันนา
ไม่ใช่
ไม่ใช่สวสวรรค์
สวรรค์
สวรรค์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปตามหาให้นะเดี๋ยวจะจัดการบ้างไอ้คนที่จับไปเดี๋ยวทาซานจัดการเอง
ช่วยหน่อยนะลูกนะ
ได้เลยไม่ใช่ปัญหาจัดการให้
ปล่อยฉัน
ไปฉัน ไป
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
หุบปาก
มึงจะตีทำไมเนี่ย
เล่นไปลิงใส่แว่นทำไม เล่นไปลิงใส่แว่นทำไม
เดี๋ยวมันต้องใส่กูอายเขาเดี๋ยวเขาจะเขาจะรู้ว่ากูเล่นเป็นลิง
รายการนี้เขาบอกว่าถ้าใครอายเขาไม่จ่ายตังค์
มึงถอดแว่นให้กูทีวะ เออ โยงนะนี่โยงนะโยงโยง
ใส่ดีๆ
อ่า
จะได้คนจะได้จำหน้าได้เอา
อ่า
ปล่อยฉัน
ไงดีครับเจ้านาย
ไอ้อดัมแกบ้าไปหรือเปล่าปล่อยพวกเราเดี๋ยวนี้
ปล่อย
ไอ้ทาซานคนเดียว มันเอาพ่อแม่ฉันไป จนฉันไม่เหลือพ่อเหลือแม่แล้ว แกเรียกฉันดิ แกเรียกฉันว่าลูกเหมือนเรียกมันอะ คิดว่าฉันโง่แกด่าฉันเหรอ
โอ้ย มันไม่ได้ด่า ด่าเขาไม่ใช่อย่างนี้ด่าเขาต้องบอกไอ้ไอ้เยิน
ไอ้ไอ้นอกใจเมีย
ไม่มี อ่า
ผมเมียไม่รู้หรอก
ใช่ ไม่รู้หรอก
มีเด็ก
ใช่
ไอ้เลิกงานแล้วไม่ยอมกลับบ้าน
ใช่
ใช่
เมียมึง
เออเอารถไปจอดกลางคันนา
ไปไหนมา
เมีย เมียดีขนาดนั้นมึงจะทำตัวอย่างนี้
ไอ้คนเลวเด็กอยู่บางนา
ใช่ เออแล้วเอารถรถป้ายแดงรถตู้ป้ายแดงไปจอดกลางคันนา
ไอ้คนหลายใจ
ไปไหนใช่ที่จอดไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
ฮะ
นี่
ไอ้ตรงเนี้ยด่า
อ่า
คือเราไม่ถูกกัน
ไอ้นี่ด่า
แต่มึงเนี่ยพวกกูอะไรอะไร สมทบทุนตลอด
กลัวพวกนั้นไม่รู้ไม่รู้ข้อมูล
ไม่ต้องพูดมากแกสองคนออกมาดูต้นทางไอ้ทาซานมาเมื่อไหร่ก็แหกปากเข้ามาบอกด้วย
ครับ ให้ไปดูต้นทาง
ใช่
ไปดูต้นทาง
แล้วใบมันเป็นยังไงครับ
บะ ไอ้นี่
ไม่พูดโอ้ยมึงจะพูดอะไรก็ได้
นี่ถ้าไอ้ทาซานมันมาจริงๆแล้วเราจะทำไง
อ่า
ช่วยด้วย
พวกแกต้องตายแน่ทาซานถ้ามันมาเห็นฉันโดนทรมานมันต้องฆ่าพวกแก
เฮ้ย ให้ทาซานมาที่นี่ฉันบอกเลยนะ มันจะต้องตายสถานเดียว อะไรวะ อะไรวะ
พูดใหม่อีกทีดิ
ตอนนี้ไอ้ทาซานมันมาแล้วครับ
ทาซานมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
ตัว
ตัว
โอ้ เจ็บคอ
โอ้มากไม่ได้แล้ว
โอ้ มาแล้วเว้ย
มาทำไม
อ้าวเฮ้ยลองงี้ฉันจะไปยังไงอะ
ยังไงฉันก็ไม่เข้าใจ
มาแล้วเว้ยก็ต้องบอกมาแล้ววะ
เอาร้องด้วยกัน
ร้องด้วยกัน
ได้
เฮ้ยเฮ้ยอ่าเฮ้ยเฮ้ยเอ้ามาแล้วเว้ย
มาแล้ววะ
มาแล้วเว้ย
มาแล้ววะ
แต่ของเขา
ของเราไม่มา
เฮ้ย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 ไอ้มีมากรูด
กูไม่มี
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ก็ต้องมีสิมีของมาแลกกัน
ก็เป็นคนตรงๆน่ะไม่มีก็บอกไม่มี
เล่นเป็นปะเนี่ย
ยังไงอ่ะ
ใครมีมะกรูดมาแลกมะนาว
อ๋อเอาของมาแลกกัน
เออ
ขออีกที
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมีมะกรูด
มาแลกมะนาว
ใครมีมะกรูด
มาแลกมะนาว
ใครมีลูกสาว
กูเอากูเอา
กูเอาด้วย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 
เอาด้วย
เอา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 
เอาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกนี้ไม่เท่าไหร่แม่จะมาเอาอะไรกับเขา
เอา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 
ไม่ต้องเอา
เอา
ไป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 
จัดการนะ
ใครมีมะกรูด
มาแลกมะนาว
ใครมีลูกสาว
มาแลกลูกเขย
เอาวะเอาเว้ยลูกเขยกองยาว เฮ้ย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 ไอ้ลูกกลมๆ
เขาเรียกตู้เย็น
เนี่ย ไอ้ลูกกลมๆเขาเรียกมะนาว
ออกมะนาวเหรอ
เอออะไรตู้เย็นบ้านป้าเหมือนลูกกลม
ๆแล้วตู้เย็นบ้านพี่มันแบนๆหรือไง
ไอ้ลูกกลมๆนี่เขาเรียกมะนาวเหรอ
เออ
ถ้างั้นลูกฟุตบอลก็เรียกมะนาวเลย
เพราะอะไร
มันกลมเหมือนกัน
อ๋อ ไอ้ลูกกลมๆ
เขาเรียกมะนาว
ไอ้ลูกกลมๆ
เขาเรียกมะนาว
ไอ้ลูกยาวๆ
เขาเรียกมะดัน
ไอ้ลูกสั้นๆ
เรียกลูกตาดม
มันด่าพ่อเขา
เหรอเพิ่งรู้เหรอ
เออ
นี่จะไปล้อเล่นกับมันทำไม
เฮ้ยเฮ้ยไป ไป
แกไม่รอดแน่ทาซานเพราะฉันจะให้ไอ้กูรู
จัดการ
จัดการแกด้วยมนต์ดำ
เดี๋ยว
กูดูดูดูไอ้ดูกู ไอ้ดูกู
อะไร
เขาดูดิ
ฮะ
เขาดูดิ
ฮะ
เขาดูดิ
ฮะ
ไปจัดการมันสิ
โอ้
ก็ไปจัดการมันสิมาอะไรอ่ะ
ก็เลยมากู
ฮะ
ก็เลยมากู
ฮะ
ก็เลยมากู
อะไร
ทำไมต้องเป็นกู
เพราะแกมีคาถามนต์ดำจัดการมัน
เข้ามาเลย
อะไร
เข้ามาดิมันต้องแปลอีกเนี่ย
ชัดแล้ว
ไม่ต้องแปลเหรอ
เข้ามาดิ
แกต้องไป แกเริ่มแล้ว
ก็บลึกกูอะไรก็บลึกกูอะไร ก็บลึกกู
อะไร
ทำไมถึงเป่ากู
ไปเจ้าได้ได้ไป
มาอุดหนุนใหม่นะ ซื้อแป้งน่ารักหน่อยสิคะ
ได้เลยจ้ะคนสวย
ขอบคุณนะคะที่ชม เอาพี่
อะไรอะ
นี่จะพุ่งไปไหนเนี่ยเป็นไรเดินหน้ามุ้ยมาเชียร์
เบื่อดิ
เบื่ออะไร
เดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนเจอแต่รถติด
นี่รถมันก็ติดเป็นธรรมดาอยู่แล้วถ้ารถไม่ติดจะวิ่งมายังไงล่ะคะ
เออใช่รถก็สตาร์ทติดทุกคันถุยไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าการจราจรติดขัดนะจ๊ะคนสวย
นี่ถ้าพูดถึงเรื่องรถนะไม่จะคุย
คุยซะหน่อย
แฟนหนูออกรถมาใหม่จะนัดรับหนูไปทานข้าวด้วยนะ
จริงเหรอ
จริง
โอ้ยน่าอิจฉาแฟนเธอจริงๆเลยนะนี่มีรถใหม่ด้วย
แต่พอถึงเวลานัดนะ มีรถป้ายแดงมาจอดที่หน้าบ้านหนู หนูขึ้นไปนั่งพอรถออกตัวเท่านั้นแหละหนูทำหน้าไม่ถูกเลย
แสดงว่ารถมันต้องทั้งแรงทั้งหรูเลยใช่ไหมล่ะ
เปล่าหนูขึ้นรถผิดคัน
โอ้ ไปดีกว่าเครียดเมื่อกี้ขับรถมานะเจอรถคว่ำเต็มถนนเลย
เกิดอุบัติเหตุเหรอ
เอ้ารถมันก็ต้องคว่ำอยู่แล้วไงรถหงายจะวิ่งยังไงอะ
ไปซะไปเดี๋ยวตกคว่ำ
อุ้ย อะไรวะนี่คนไม่ใช่รถจะมาคว่ำบ้าเปล่า
นี่ได้หรือยังละแป้งอะ
ได้แล้วครับ Come back to my home okay
อดัมกลับบ้านด้วยกันโอเคไหมตกลงไหม
ไม่
Why
ใครกินนะ อดัม
No problem no problem no problem no problem
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่าแค่ไหนต้องดูก่อนบ่าย
สนับสนุนโดย แป้งเด็กน่ารักคิสหอมกลิ่น sweet berry และ fresh ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาสูตร extra และสูตรดั้งเดิม
ไป
เฮ้ยไป เฮ้ย ฉันบอกเลยนะเว้ย แกอย่าก้าวเข้ามานะ
นี่มีอะไรพูดกันดีๆนะเว้ย
ทำไม
ไอ้อดัม
ไม่มีดีหรอกเว้ย
ปล่อย
ฉันไม่ปล่อย
แต่อยากลองดีใช่ไหม
ทำไม
ได้
แกอยาก
ใช่ไหม
อดัมเบรกเบรกอดัม My son My son I love you I need you อาบรากูอาบรากู
อะไร
มึงเหยียบ
เขาเล่นไปแล้ว
เล่นไปแล้ว ทำไมเขาเล่นไปแล้ว
เล่นไปแล้ว
อดัมอดัม come back to my home okay
อะไร
I love you very much I love you Richard
แม่รักแม่รัก
Okay you know อดัม
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
อดัม you know
จะเป่าคาถามาละ
ทำไม
ก็จะบีบทำไมเรา
ไม่ใช่บีบก็มือไปโดนเดี๋ยวจับคอไว้อดัม come back to my home okay
อดัมกลับบ้านด้วยกันโอเคไหมตกลงไหม
ไม่
Why
ใครกินนะ เอาอีก
วายไปว่าทำไม
เหรอเอานึกว่าวายเพิ่งหมดไปขวดเอาอีกแล้ว
วายทำไม
พ่อแม่ไม่ต้องมาพูดเลยเลยต่อไปนี้ฉันจะไม่ฟังใครอีกแล้วเอาทุกอย่างไปจากฉันทรัพย์สมบัติของฉัน
เอาแล้วเลิกทำเรื่องบ้าๆอย่างนี้เลยฉันให้อภัยไปเริ่มต้นใหม่
ยังไงฉันก็ไม่กลับ
โอเค
มึงแน่ใจว่ามึงไม่กลับอดัม
ไม่กลับ
อดัมแน่ใจไม่กลับ
ผมไม่กลับ
มันไม่กลับเรากลับไป
เดี๋ยวเอามันกลับไปก่อนนี่แม่แม่จะทำอะไร
ฟังหน่อยคนเป็นลูกควรจะฟังพ่อฟังแม่ ถ้าไม่ฟังพ่อฟังแม่ลองฟังเมียฉันสักหน่อย
อะไร
ลองฟังเมียฉันหน่อย
พูดถึงคนดีลูกมีเพียงแม่ รักลูกตั้งแต่ ในครั้นนั้นเป็นต้นมา
น้ำนมซึมซาบอาบตัวทั่วทั้งกายา
แผ่นดินแผ่นฟ้า หรือมาเทียบกับบุญคุณ
จะเป่าคาถามาแล้วเว้ยเขากำลังเศร้ากันอยู่
ก็จะไปร้องทำไมเล่า
จะบีบทำไมเล่า
ไม่ต้องร้องก็ได้
มันมันบีบมันอดไม่ได้
บีบปากไว้
จับหัวไว้
พ่อแม่
โอ้ ดำ
ผมขอโทษ
โอเค
อดัม
no problem no problem no problem no problem
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
เออพ่อแม่ยกโทษให้ผมด้วยนะครับ
เออยกโทษให้ยกโทษให้
โอเคโอเคโอเค
ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่
โอเค
คงไม่กลับบ้านไปกับพ่อกับแม่นะครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไมฮะลูก
พอผมฟังเขาร้องเพลงแล้ว ผมอยากจะบวชครับ
ซาบซึ้ง
ซาบซึ้งในรสพระธรรมเหรอลูก
ใช่ครับผมขอไปบวชที่เมืองไทยนะครับแม่
เดี๋ยวจะเป็นอุปัชฌาย์ให้เอง
โอ้โห
เนี่ยหมอปลา
หมอปลาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้หมอปลา
ไม่ใช่หมอปลา
ปลาเปล่า
ไปไปกับแม่ไป
ไปนะครับ
ไปด้วยกัน ฉันไปด้วย
ไปก่อนนะจ๊ะ
ดูดิเราเราไปบวชด้วยไหม
ทาน
แล้วโกนหัวยังอ่ะ
อะไรนะ
โกนหัวหรือยัง
โกนรอไว้แล้ว ไปแล้วนะ
แห่เลยวัดใช่ไหมคะ
เดี๋ยวหยุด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 
อะไร อะไรเธอ
จี้แม่ จี้แม่
เฮ้ยยกมือขึ้น
มึงจะบ้าเหรอที่มันเรียกเขาละจี้ของแม่
อ๋ออันนี้จี้ของเธอใช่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 
แกเป็นลูกแม่ใช่ไหม
No มาม่าป้าป้าอย่าไปเชื่อมัน
เอ้ามาอยู่ป้าป้ามาม่า
ทำไมเป็นป้าป้ามาม่า
เพราะจี้อันนี้มันเป็นจี้ของผม
เฮ้ย
ผมทำหายไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
เฮ้ย
จี้อันนี้มันติดตัวผมมาตั้งแต่เกิด
ของแกแน่เลย
เป็นของผม
ทัศานจี้ของอยู่หรือเปล่า
เอ่ออันนี้เอ่อเก็บได้ไม่ใช่ของไม่ใช่ของฉันเพราะฉะนั้นฉันเก็บได้ฉันก็ต้องเป็นเจ้าของมัน
เฮ้ยจะบ้าแล้วเป็นของฉัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แกโกหก แกโกหกฉันใช่ไหมไอ้ทาซาน
โดนแล้ว
ชาติชั่วไอ้โลงมวยแช่แฟบ อีรถทัวยท่อตันอีส้วมเต็ม
โอ้โห ด่าสลาดไม่ลงเลย
พี่คะพี่ขาเทล่าที่สั่งได้แล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะครับสินค้าก็ดีบริการก็ดีคนขายก็งานดี
โอ้โหแบบนี้ต้องต้องซื้อบ้างซะแล้วล่ะเรา
ได้สิจ๊ะเอาเยอะไหม
เอาเยอะไหมเดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวพี่เหมาหมดนี่เลยขอคุยกับเพื่อนก่อนนะจ๊ะ
โอเคโอเครีบมานะคะช่วงนี้ของขายดีมาก
สภาพนี้ไม่ดีให้มันรู้ไปดิวะ
เฮ้ยนายช่วงนี้เป็นไงวะ
ทำไมอ่ะ
ยังชอบจัดเฮฮาปาร์ตี้อีกไหม
โอ้ยมันเรื่องปกติก็มีบ้างแต่ว่าล่าสุดเพิ่งจัดงานวันเกิดกำลังแบบเพลินๆเลยนั่งกินกันเพลินๆกำลังแดนเลย อยู่ๆไฟดับปุ๊บ
เปล่ามีเซอร์ไพรส์
เปล่าบ้านฉันโดนตัดไฟ
เฮ้ย
แปดเดือนแล้วไม่ได้จ่ายตังค์อะดิ
โอ้โห ยังไปจัดที่บ้านอีก
ลืมไปดิ
เฮ้ยพูดถึงที่บ้านเนี่ย น่าเป็นห่วงนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
พักนี่ขโมยกระโจนมันเยอะ
เออ
ของที่บ้านพี่เนี่ยหายบ่อยมากเลยยิ่งวันก่อนมีคนมาด้อมด้อมมองมองหน้าบ้านพี่เลยตัดสินใจเว้ยซื้อหมาล็อตไวเลอร์เฝ้าหน้าบ้านไว้เลย
เฮ้ย
ไม่เกินอาทิตย์เดียวไม่มีเลย
ไม่มีโจรเลย
ไม่มีหมาให้เลี้ยงอีกเลย
อ้าว
โจรบ้าอะไรขโมยแม้กระทั่งหมา
อ้าวแล้วงี้ทำไงอ่ะ
พี่ก็ไปอยู่หน้ารั้วเห่าแทนหมาเลย
เฮ้ยจริงเหรอยังขโมยมา ขโมยมาแล้วมันปีนรั้วแล้วปีนรั้วมันเข้ามาในบ้านแล้วมันจะจับของเรา เฮ้ยโจรโมโหเอาไม้ตีขา โอ้โห เฮ้ยไม่ต้องเลี้ยงหมาแล้วเลี้ยงแทนแล้วกัน สุดยอดเลยไปอยู่บ้านกูเดี๋ยวกูเลี้ยง
เฮ้ย ไม่ใช่หมา
เห่าเสมือนเชียว นี่ไอ้นี่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เหมือนหมาแล้วหอน
จะด่าใครอีกไหม
ไม่ด่าแล้วพอแล้วกูเก็บไว้เล่นมุกหน้า
โอ้โห
แล้ว คุณย่า
ย่า
ตอนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่าแค่ไหนต้องดูก่อนบ่าย
สนับสนุนโดยสบู่วิพาดาวิตามินซีและอ ีนมไทยเดนมาร์กโฉมใหม่ให้คุณค่าเหมือนเดิม
เอาอีกอีไปรษณีย์เหล็กไหลไฟเบอร์อีเหาะเหินเดินอากาศไทยรถทัวร์ไม่มีแอร์
โอ้โหดูดิ
เอาเองเอาเอง
อีรถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์อีมิตุกุบตากูเดอร์ดัตตันกุบตาเอลูจอนสันอีซูซุ
โอ้ย ดีไม่แถมรถอีแตนมาด้วย
เอาเองเอาเอง
อีเหลืองยาวหางสั้นสำปั้นเรือพายเกาะท้ายวางกลางเลยแปะเลยโปงเรือโคงเรือรั่วเรือล่มเรือจบเรือผูเรือปังเรือแปดหัว
โอ้โหที่ดูเนี่ยเรือแปดหัววิ่งทีน้ำบานทั้งคลอง
ไอ้หน้ากระปุก
ไอ้ลูกกระปัด
ไอ้หน้าถนน
ไอ้คนสองคลอง
ไอ้หน้ากระดอง
อีหนองกระดี
ไอ้หน้าเรือจ้าง
อีหางเรือแก้ว
ไอ้หน้าปลาแก้ว
ไอ้เม็ดหวยจี้มึงจะว่ากู
แม่มากับพ่อ แล้วทำไมมาด่ากันเองล่ะ
ไม่รู้มันเพลินไป
ถ้าจะด่าแล้วก็ด่าฉันคนเดียวห้ามด่าคนอื่นนะ
ทำไมอ่ะ
มีใครมั้งจะด่าใครอีกไหม
ไม่ด่าแล้วพอแล้วกูเก็บไว้เล่นมุกหน้า
โอ้โห มุกอีกเพราะฉะนั้นเอาสร้อยมา
เอา
หลักฐานจะได้ มามี
เราต้องเป็นพ่อเป็นแม่ตรงหนึ่งอันเนี้ย
ใช่ปู ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าผมเป็นลูกคนเดียว ผมบอกกับแม่ตรงๆเลยว่าผมมีเมียแล้ว แล้วก็นี่ คือทายาทของผมเป็นหลานของแม่ครับลูกมา
แล้ว คุณย่า ย่า ย่า ย่าย่าหลังเกีย
มึงไม่ไม่ต้องขนาดนี้
ทำไมอะย่า
โอ้โหมึงไม่ใช่ดำนะมึงเขียวเลยล่ะ
เข้ามาทำดีเพื่ออะไร
นี่คนโตเป็นหลานและคนนี้คือหลานคนเล็ก
แสดงอยู่อินเดีย
ไม่
จะเป่าคาถา
จะร้องทำไมจะ
ก็จะบีบทำไมเรา
พ่อกับแม่ครับนี่ของผมจริงๆครับในเมื่อแม่กับพ่อรับผมแล้วรับหลานไปด้วยนะครับ
งั้นเรากลับไปยังเมืองเราดีกว่า
เดี๋ยวนะคะตกลงนี่คือจี้ใครคะ
ใช่จี้
จี้แม่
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 แม่แม่ก็อย่าบ้าจี้ดิ
อะไรกัน
จำได้ไหม
อะไรคะ
อะไรนี่อะไรเนี่ย
อันนี้จำนำห้าร้อย
กลับยังบ้าน
ไปไปไป
แม่แม่อยู่
แต่งงานอยู่ค่ะ
ใช่
แม่อยู่ประเทศอะไรอ่ะ
แม่อยู่อังกฤษอังกฤษ
อังกฤษอังกฤษ
เย้อังกฤษ
แม่ฝรั่งสักเพลงได้ไหม
ไอ ไอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินยาสิแม่จะได้ไม่ไอ
I I will have nothing
โอ้ยมันต้องอย่างนี้นี่ของแท้
I I will have no one
โอ้โหชัด
อันแอนดอย
ไปไปพวกเรากลับ
ไปไป
แล้วตกลงกูเป็นลูกใครวะเนี่ย คุณทำอย่างนี้คิดหรือว่าคุณทำถูกให้เมียน้อยนอนบนฟูกเมียหลวงเจ็บกระดูกแล้วพอนอนกระดาษ
ลูกลูกฟัง
ลูกฟังลูกก็หลับสบาย
ปั๊ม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  สิบหกสิบหก
ดูมัน
ดูมันก็ไม้อยู่ตรงนี้แหละ
สิบหกปี แห่งความหลัง
ที่เธอและฉัน
เดี๋ยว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 จะร้อง
ขอบคุณครับสวัสดีครับพบกับวิลา
ใส่แว่นเกี่ยวกับอะไร
ส่วนมากจะเกี่ยวกับสายตา
เกี่ยวกับหูนี่
ลองละ
อ่าเลย
โอ้ย
เฮ้ย วิชาแพะ
ทุยทุย
แนวเดียวกันเลยเพลงนี้
มันอยู่ในใจเลยจริงๆพอเห็นรูปอย่างเงี้ยนึกขึ้นได้เลย
คาราบาว
เมียสวมเขาเมียสวมเขา